พุ้น แหบมือ พุ้น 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 คัก ได้เวลา ทั้งๆ ที่มันก็ไปหากินมาแล้วครับ มันลงคลองลงห้วย เข้าป่า กินผักกินหญ้า กินมดกินแมงมาแล้ว นี่แหละครับ เฮาเคยสร้างวัฒนธรรมให้มัน ฮอดยามมื้อเช้า เอาข้าวเอาฮำให้ ฮอดยามมื้อแลงเอาข้าวฮำให้นะครับ ที่จริงเฮาบ่จำเป็นนะครับ มันอยู่นำคนครับ สร้างวัฒนธรรมให้มัน มันก็เลย มันจำได้ ฮอดเวลานี้มันมาต้องมากิน มันต้องได้กิน ยามมื้อเช้า 6 โมงเช้า 7 โมงต้องได้กิน ยามมื้อแลง 4 โมง 5 โมงแลงมันต้องได้กินนะครับ บ่ ค่านิยมและวัฒนธรรมมนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นครับ สัตว์เดรัจฉานมันยังจำได้เลย มื้อนี้เฮาต้องมาจั่งซี้ มนุษย์เราก็นั่นแหละครับ เราสร้างขึ้นแล้วเราต้องปฏิบัติให้ได้ ค่านิยมและวัฒนธรรม อยู่ที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ พุ้นน่ะ มาถ่ากิน แหบฮอดเกิบพ่อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอา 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 ถึงเวลาก็มาโลด แหบมือแหบเกิบ สู เอา เอา พุ้นน่ะแม่มัน สองแม่ ตัวผู้บ่อยู่แล้ว ตัวผู้ถืกหมากัดตาย อันนี้ลูกนะครับ อันนี้ลูกมัน เทิงเป็ดเทิงไก่ ถึงเวลาน่ะมาโลด แต่ก่อนน่ะย้านหลาย ย้านคนน่ะ บ่ว่าเป็ดว่าไก่ เดี๋ยวนี้นี่ฮอดเวลานี่ เฮ้ย แหบตีนแหบมือ เคยกินนำคนนี่แหละครับ สัตว์เลี้ยง เพิ่นว่า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ด่าง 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 บักด่าง ได้ยินเสียงเจ้าของมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นั่น ด่าง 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 ครับ ไอ้ด่าง แน่ ย้านฮอดไก่แม่ ด่าง